สวัสดีครับ ผมบั๊มณรงค์กฎนะครับ วันนี้ก็เกาะติดชีวิตลูกทุ่งนะ วันนี้มีสิ่งดีๆนำมาฝากให้กับทุกๆคนนะครับ นั่นก็คือร้านของบั๊มเองนะครับ ที่ชื่อว่าซาวาคาเฟ่เออวันนี้นะฮะก็จะมีเมนูมากมายเลยนะครับ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกๆคนได้รู้จักกันนะครับ ส่วนจะเป็นเมนูอะไรกันบ้างนั้นตามบั๊มไปเลยนะครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับบัมจะมาแนะนำนะครับว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างปกติแล้วเนี่ยบัมเป็นคนเหนือครับเป็นคนอำเภอเชียงของจังหวัดเจียงไฮ้เน่เมนูหลัก main dish นะครับของที่ร้านนะครับก็เลยจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวเชียงของนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดเลยนะครับในร้านนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเมนูก็คือขนมจีนแกงไตปลาพัทลุงครับ เมนูนี้เนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่มีเรื่องราวมากๆเลยเพราะว่าไปร่ำไปเรียนนะฮะกับพี่สาวที่น่ารักที่มอบสูตรนี้มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นคนไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับเหนือใต้มาเจอกันแล้วนะครับเรายังมีเมนูที่เอาใจสำหรับคนที่ไม่ทานขนมจีน มีก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวของบัมเนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรพิเศษจากอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำหน้าหมูสับนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเมนูที่คิดสูตรกันแบบโอ้โหหลายต่อหลายสัปดาห์มากๆเลยกว่าที่จะออกมาเป็นเมนูนี้นะครับนอกจาก main dish ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเรายังมีแบบอาหารที่ทานเป็นแบบอาหารว่างนะครับนั่นก็คือซาลาเปานั่นเองซาลาเปาจากซาวาคาเฟ่นะครับของเรานี่ไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะเรามีทั้งหมดนะครับหกสีหกไส้นั่นเองนะครับเมนูนี้เนี่ยบัมทำมาตั้งแต่ตอนตัวเองหกขวบอะครับเพราะอะไรเพราะที่บ้านขายซาลาเปานะฮะก็เลยโตมากับซาลาเปานะครับทั้งเรื่องของวัตถุดิบ แป้งต่างๆนะครับเป็นกรรมวิธีที่บัมเชี่ยวชาญมากๆเลยนะครับมีแล้วที่ Get Food Line Man และ Grab Food นะครับรวมไปจนถึง Food Panda ครับ search ไปเลยนะครับคำว่าซาวาคาเฟ่ครับผมเอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราจะให้ดูหน้าตาของซาลาเปานะครับว่าทั้งหมดหกไส้นะครับมีสีอะไรกันบ้างนะครับผมไม่ตามมามาดูเลยนะครับนี่ก็คือซึ้งซาลาเปานะครับตอนนี้เราก็นึ่งได้ที่แล้วนะครับคุณผู้ชมเตรียมตัวพบกับลูกน้อยของบัมที่มันคลอดออกมา <laughs> ไม่ใช่ซาลาเปานะครับของซาวาคาเฟ่นั่นเองนะครับผมอ่ะชมเลยเย้ เรามีทั้งหมด หก ไส้ด้วยกันนะครับ ไส้ของเราตั้งแต่สีชมพูน้ำพริกอ่อง มาล่านะครับ ลาบเหนือ หมูสับหน่อไม้ คั่วกลิ้ง และไส้หวานชาไทยครับ นี่คือซาลาเปาของซาวาคาเฟ่นะครับ ทั้งหมดเลย หก ไส้ด้วยกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เนี่ยจะทำให้ทีมงานรับประทานนะครับ นั่นก็คือเมนูที่อยากจะ represent ความเป็นเชียงของมากๆ เพราะว่าเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่อยู่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำหน้าซาวาคาเฟ่อ่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองชมแล้วกันนะครับกรรมวิธีต่างๆของบัมครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ ตามมาเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำหน้านะครับ ความพิเศษของมันก็คือเอ่อน้ำซุปที่กลมกล่อมอร่อยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่เป็นสูตรเด็ดมากๆเลยของที่ร้านก็คือหมูสับสูตรพิเศษ ซึ่งเป็นหมูสับที่บัมคิดค้นมาเองนะครับ เอาไว้ราดหน้านะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เด็ดแบบว่า masterpiece เลยนั่นก็คือกระดูกอ่อนแบบกรุบๆคัดสรรมาจากกระดูกอ่อนเกรด A นะครับ เท่านั้นเลยให้กับทุกๆคนได้รับประทานกันนะครับ นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ ที่บ้านเออที่ร้านของเราเนี่ยก็จะมีนี่ครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ แล้วก็ขนมจีนแกงไตปลานะครับ ที่มาที่ไปนะครับของร้านซาวาคาเฟ่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคย ตั้งนะครับชื่อคำว่าซาวาเรคคอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นค่ายของบัมเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยคำว่าซาวาก็คือชื่อหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านของบัมที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ก็เลยเอาชื่อคำว่าซาวาเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อค่ายซาวาเรคคอร์ดนะครับ แล้วก็ชื่อร้านที่ชื่อว่าซาวาคาเฟ่นั่นเองนะครับคำว่าซาวาจริงๆแล้วความหมายมันก็มีนะครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีความหมายนะซาวาก็คือยี่สิบวา ภาษาเหนือนะครับ ซาวแปลว่ายี่สิบนะครับ และนี่ก็คือหมูสับสูตรพิเศษนะครับที่ทางร้านของเรานะครับ อยากจะ present ให้กับทุกๆคนได้ลองรับประทานกันนะครับ นี่ เราก็โปะหมูสับเข้าไป นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ น่ากินไหมครับ คุณ แล้วเราก็มาถึงนะครับพระเอกนะครับถือว่าเป็นพระเอกเลยของชามนี้นั่นก็คือกระดูกอ่อนนะฮะ กรุบๆเลยคุณกำลังจะตักให้เข้าไปอยู่ในชามแล้วนะครับนี่คือกระดูกอ่อนที่อยากจะ present มากๆเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นความแบบ ติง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 ไหมใสๆเลยครับ นี่ เมนูนี้ชื่อเมนูว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำหน้าหมูสับนะครับใครจะสั่งเป็นเส้นเล็กก็ได้หรือจะสั่งเป็นเส้น โซบะก็ได้นะครับผมสำหรับเมนูนี้นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ น่าทานไหมน่าทานไหม
ได้ข่าวว่าสั่งได้ถึงตีสาม
ถูก <laughs> หิวตอนดึกก็ได้นะครับเราจะเสิร์ฟกันไม่ว่าคุณจะตื่นมาตอนตีสามเราก็จะเสิร์ฟให้กับทุกคนนะครับเพราะว่า ปกติเราทำที่บ้านไงเราก็แบบว่าพร้อม standby เสมอเวลาลูกค้าหิวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแยกน้ำซุปนะครับแล้วก็ไปราดน้ำซุปกันนะครับดูซิว่ามันจะอร่อยอร่อยขนาดไหนนะครับ ลองชิมดูนะครับ ครับแล้วก็เวลาที่เราจะทานนะครับ บัมจะแยกน้ำซุปกับเส้นไว้ให้นะครับเราจะราดให้คุณได้ชมกันความแบบน่ากินของเมนูนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำหน้าซาวาคาเฟ่นะครับอ่า มันก็จะแบบ คุณดูซิ นะฮะ เชิญทานให้อร่อยครับ <laughs> ครับและนี่ก็คือหน้าตานะครับของเมนูเพียงบางส่วนเท่านั้นกับซาวาคาเฟ่นะครับของบัมนะครับนั่นก็คือซาลาเปานะครับซาลาเปาของเราก็จะมีหกไส้อย่างที่บอกนะครับก็จะมีไส้ ลาบเหนือคั่วกลิ้งนะครับที่เท่าที่เห็นนะฮะตอนนี้ก็จะมีสีขาวก็คือไส้หมูสับหน่อไม้นะครับสีชมพูก็จะเป็นไส้ น้ำพริกอ่องนะครับ สีแดงนะครับก็จะเป็นไส้หม่าล่านะครับรวมไปถึงสีส้มนะครับเป็นไส้หวานของเรานั่นก็คือไส้ไส้หวานชาไทยนะครับนี่คือแพ็กเกจในการที่ลูกค้าเวลาสั่งนะครับก็จะได้รับประทานแบบนี้นะครับส่วนข้างหน้านี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ น้ำหน้าหมูสับนะครับซึ่งเป็นเมนูที่อยาก recommend ให้กับทุกคนได้ลองรับประทานนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับบ้านเกิดของบัมเองส่วนอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เรียงหน้าสลอนกันอย่างนี้ <laughs> เป็น นมสดนะครับที่ผสมผสานความเป็น ชาและสตรอเบอรี่นะครับเข้าไปด้วยกันนะครับอร่อยอร่อยแบบกลมกล่อมนะครับไม่หวานจนเกินไปส่วนเมนูอื่นๆนะครับใครที่อยากจะทานนะครับก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Man นะครับ Grab Food Food Panda Get Food นะครับ search คำว่า ซาวาคาเฟ่ นะครับซอโซ่สระอาวอแหวนสองตัวสระอาคาเฟ่ครับแค่นี้เองคุณก็จะได้รับประทานอาหารในเมนูต่างๆของร้านของบัมซาวาคาเฟ่แล้วนะครับส่วนใครที่อยากจะมานั่งรับประทานที่ร้านนะครับก็สามารถที่จะจองโต๊ะกันได้นะครับเดินเข้ามาทานไม่ได้นะครับต้องจองก่อนนะครับล่วงหน้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ หก ห้า หก นะครับปั๊มรับสายยินดีต้อนรับสำหรับลูกค้าทุกๆคนนะครับที่อยากจะมากินบรรยากาศที่ร้านนะครับและเร็วๆนี้เราก็จะมีแบบเป็นอาร์ตแกลเลอรี่เล็กๆนะครับให้กับทุกคนได้ชมงานศิลปะนะครับที่ ซาวาคาเฟ่แห่งนี้ครับ